สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อจีเซล ฉัน ฉันเกิดมามีผมลอนตั้งแต่เกิด ฉันอยากเป็นไอดอล ฉันมีเวทีเป็นของตัวเอง เป็นเวทีสีม่วงพาสเทล
Avatar World
ฉันชอบอยู่ในโลกของ Avatar World เพราะมันช่างสวยงามและสดใสมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวฉันเล่นไวโอลินให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเดี๋ยวฉันจะจัดเวทีก่อนนะจ๊ะ นี่ว้าว เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะจัดเวทีให้ดูนะคะ นี่ แล้วฉันก็จะเอากีตาร์มาวางไว้ตรงนี้ แล้วฉันก็จะเอากีตาร์อีกอันนึงมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาควันอันนี้ที่เป็นควันสวยๆ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน เอาลำโพงมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาลำโพงมาไว้ตรงนี้อีกอันนึงค่ะ เสร็จแล้วฉันก็จะเอาไฟ หนูชอบเอาไฟไว้ข้างล่างมากๆเลยค่ะ แล้วก็จัดอีกนิดนึงนะ ฉันจะถือไวโอลินค่ะทุกคน เอา นี่ค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาเล่นไวโอลินให้ทุกคนฟังค่ะ เดี๋ยวฟังนะ
ว้าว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 
ความสามารถของฉันคือเล่นไวโอลินได้เพราะค่ะ ฉันชอบเล่นไวโอลินมากๆเลยค่ะทุกคน มันเพราะแล้วก็ดูดีมากๆเลย ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ ไปทัวร์รถบ้านของฉันกันค่ะทุกคน และนี่คือรถบ้านของฉันเองค่ะทุกคน นี่รถบ้านของฉันสวยมากๆเลยค่ะ ฉันชอบที่สุดเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> ตัวหายค่ะทุกคน นี่และฉันก็มีเครื่องสำอางอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้ให้ทุกคนดูนะ นี่ อันนี้ค่ะเริ่มมาเลย อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ ฉันชอบอันนี้ค่ะ อันนี้ดูสวยดีนะคะทุกคน ฉันชอบมากๆเลย
ว้าวว้าว
ว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน และนี่คือโซนตู้เสื้อผ้าของฉันเองจ้า นี่สวยมากๆเลย นี่คือชุดไอดอลของฉัน ชุดแสดงของฉันเองจ้า แล้วก็มีไมโครโฟนด้วยนะ นี่ไมโครโฟนของพวกฉัน แล้วฉันก็มีเครื่องสำอางอันนี้ด้วยใหญ่มากเลย สุดยอดเลยค่ะทุกคน นี่ลิปมาใหม่นะ แล้วฉันก็มีขนมด้วยนะ เป็นแบบอาหารขนมแบบน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลย ว้าว อันนี้คือเตียงนอนของฉันเอง เป็นแบบขนฟูๆเลยค่ะ ดีมากๆ และนี่ก็คือเครื่องสำอางของฉันอีกอย่างค่ะ นี่แต่ละอย่างสวยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่คือกิฟต์ของพวกฉัน นี่คือกิฟต์ของฉันเอง นี่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ฉันชอบมากๆเลย อืม แล้วก็มันคือรถบ้านนะคะทุกคน
นอน
ทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปนอนแล้วนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวหาชุดนอนก่อนนะ นี่ฉันจะใส่ชุดนอน ใส่ โอ้ หลุด ใส่ชุดนอนนะคะ แล้วก็กางเกง เดี๋ยวขอถอดปีกข้างหลังออกก่อนนะ ปีกข้างหลังอยู่ไหนนะ นี่ เอาออกแล้วค่ะทุกคน ขอเอาเสื้อแขวนก่อน นี่ค่ะทุกคนเสื้อนอนของฉัน และฉันก็กำลังจะถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้า รองเท้าบูทฉันสวยมากเลย เป็นแบบรองเท้าแก้ว เนี่ยค่ะทุกคน รถบ้านของฉันช่างสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ฉันชอบที่สุดเลย นี่แล้วฉันก็จะปิดตาแล้วก็นอนแล้วนะคะ ฝันดีละกันตัวเอง หลับก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย เช้าแล้วล่ะเนี่ย ไป ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เดี๋ยวมารีวิวชุดให้ทุกคนดูอีกค่ะ นี่ ทุกคนฉันจะมาใส่ชุดให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะ นี่คือชุดแรกของฉัน ฉันชอบมากๆเลยค่ะ ชุดแต่ละชุดของฉันสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีชุดไอดอลอันนี้อีกนะคะทุกคน อันนี้เป็นชุดใส่สบายค่ะทุกคน ฉันรู้สึกชอบมากๆเลยชุดแต่ละชุดของฉัน อันนี้เป็นชุดแสดงเวทีแล้วค่ะ ดูดีมากๆเลยค่ะทุกคน ฉันชอบมากๆเลยเย้ ฉันมีรองเท้าไฟด้วยนะ ว้าวว้าวดีจังเลยนะทุกคน อืม
หยุดกินตรงไหน
ทุกคนเดี๋ยวฉันจะกินข้าวแล้วนะคะ ฉันหิวแล้ว นี่คืออาหารของฉันเอง เอา กินไม่ได้ นี่ ข้าวเช้าฉันกินแค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำด้วยนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ว้าว สดชื่นมากเลย รู้สึกอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ รถบ้านของ จีเซล สวยไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะ